ตอนม.4 ม.5 ก็เกรดฟิสิกส์ไม่ค่อยดีค่ะ สอบซ่อมที่โรงอาหารเลยค่ะ
อ๋อ ก็สอบซ่อมที่โรงอาหารมาได้ฟิสิกส์เต็มร้อยเนี่ย จุดพลิกผันอยู่ตรงไหนครับน้องเข็ม สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องเข็มด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้พี่นั่งอยู่ข้างๆน้องเข็มนะครับ เจ้าของคะแนนวิชาฟิสิกส์สามัญเต็มร้อยครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนอะอยากให้น้องเข็มช่วยแนะนำตัวให้น้องๆทางบ้านนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเขมิสราวิโนทัย ชื่อเล่นชื่อเข็มค่ะ จบมาจากเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
ขออนุญาตถามน้องเข็มเนอะเพื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆทางบ้านนะครับว่าการที่เราได้ฟิสิกส์เต็มร้อยเนี่ยน้องเข็มเตรียมตัวยังไงเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือตั้งแต่แรกเราเป็นคนชอบฟิสิกส์หรือเปล่าครับ
ฟิสิกส์เป็นวิชาที่เกรดไม่ดีเลยค่ะ แต่ว่าเตรียมตัวก็ลงคอร์ส V-Series ของ ondemand แล้วก็ทำโจทย์ในหนังสือทั้งหมด แล้วก็ดูของแนวสสวทค่ะว่าสสวทออกยังไง แล้วก็ทำโจทย์ในหนังสือสสวทค่ะ
ตอนเรียนม.ต้นรู้สึกยังไงบ้างครับฟิสิกส์
ตอนเรียนม.ต้นยังไม่ค่อยเข้าใจฟิสิกส์อะค่ะ แต่ว่าพอเรียนของม.ปลายแล้วกลับมาดูของม.ต้นแล้วแบบมันก็เข้าใจมากขึ้นอะค่ะ
น้องเข็มตอนม.4 ม.5 ได้ทำโจทย์ฟิสิกส์บ้างไหมครับหรือว่าตอนม.4 ม.5 เราทิ้งเลย
ตอนม.4 ม.5 ก็เกรดฟิสิกส์ไม่ค่อยดีค่ะ
เกรดฟิสิกส์ไม่ค่อยดีแล้วต้องสอบซ่อมกับเพื่อนๆไหมครับที่พี่เห็นบรรยากาศอย่างกับสอบเข้าเตรียมอีกรอบ
สอบซ่อมที่โรงอาหารเลยค่ะ
อ๋อก็สอบซ่อมที่โรงอาหารพี่ถามน้องเข็มนิดนึงแล้วกันว่าจุดพลิกผันที่ทำให้เราเนี่ยมาได้ฟิสิกส์เต็มร้อยเนี่ยจุดพลิกผันอยู่ตรงไหนครับน้องเข็ม
ตอนเรียน V-Series แล้วก็ทำโจทย์ในหนังสือค่ะ ตอนที่สสวทออกข้อสอบก็รู้สึกว่าพอสสวทออกเปลี่ยนแนว แล้วก็ออกได้ง่ายลงแบบสมเหตุสมผลมากขึ้นนะคะ
ทีนี้พี่ถามน้องเข็มนิดนึงครับน้องเข็มเริ่มเรียน V Series ตอนไหนครับที่ว่ามาพลิกชีวิตเราตอนนี้
ประมาณตอนปิดเทอมขึ้นม.6 ค่ะ
ปิดเทอมขึ้นม.6 แล้วน้องเข็มใช้เวลาเรียนนานไหมครับกว่าจะจบ V Series
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อย่าเพิ่งนะ เรียน V Series เดือนหนึ่งจบประมาณ200ชั่วโมงนั่นนะครับ โอ้ยแสดงว่าน้องเข็มใช้เวลาเรียน V Series วันละกี่ชั่วโมงครับพี่ว่าน้องๆทางบ้านน่าจะอยากรู้แล้วล่ะ
จริงๆเรียนประมาณ 7-8 ชั่วโมงค่ะ ก็นับรวมตอนเรียนออนไลน์ด้วยค่ะ
อ๋อก็คือพูดง่ายๆคือน้องเข็มเนี่ยตอนขึ้นม.6 แล้วค่อยมาเริ่มเตรียมฟิสิกส์โดยที่เวลาเราเตรียมฟิสิกส์เนี่ยวันหนึ่งเราใช้เวลา 7-8 ชั่วโมงเลยซึ่งนับเวลาเรียนด้วยแล้วก็เวลาที่เราไปทำโจทย์เองด้วยใช่ไหมครับแล้วแบบนี้เวลาที่เราเรียนกับทำโจทย์นี่มันสัดส่วนประมาณไหนครับครึ่งครึ่งไหมครับ
ใช้เวลาทำโจทย์เยอะกว่าค่ะ โจทย์ในหนังสือเยอะ
เอ๊ะเราให้โจทย์น้องเยอะไปไหมน้องเข็มรู้สึกว่ามันเยอะไปไหมครับ
เหมาะสมอยู่ค่ะ
อ๋อคือเยอะอย่างนี้ดีแล้วเนอะเราจะได้แบบไปฝึกทำได้
ได้เจอหลายๆแนวค่ะ
อ๋อได้เจอหลายๆแนวแล้วรู้สึกว่าคนสอนหล่อไหมครับ รู้สึกว่าคนสอนหล่อไหมครับ เนี่ย พี่ขยับแว่นไหล <laughs> แล้วตอนที่เราเรียน V Series เรารู้สึกว่าโอ้มันเครียดกดดันไหมหรือว่าคนสอนหน้าตาดีเลยดูได้เหมือนกับฟังเพลงเกาหลีอะไรเงี้ย
ก็ไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้กดดันมาก
ตอนทำโจทย์เนี่ยรู้สึกว่ามันยากไหมครับหรือว่าพอเรียนเสร็จปุ๊บแล้วทำโจทย์แล้วรู้สึกว่าง่ายทำได้เลย
รู้สึกก็มียากบ้างค่ะก็เปิดดู online solution
ตอนเปิด online solution ก็พอเปิดปุ๊บก็อ๋อเราพลาดตรงนี้เองหรือเปล่าครับ
ก็อ่านคำอธิบายก็เข้าใจค่ะ
แล้วอย่างตอนที่เราเรียน V Series ตอนที่เราทำโจทย์เนี่ยน้องเข็มมีเคล็ดลับอะไรพิเศษไหมครับที่อยากจะแนะนำน้องๆทางบ้านอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียนจบบทหนึ่งก็ให้ทำโจทย์เลยค่ะจะได้เป็นการทบทวนความรู้จะได้ไม่ลืมง่ายๆค่ะ
คือเราใช้แบบบทต่อบทบทต่อบทเคยมีน้องหลายคนถามพี่ว่าถ้าเกิดหนูแบบเรียนปุ๊บทำโจทย์เลยแล้วนี้พอหนูจบ20บทหนูจะลืมไหมน้องเข็มลืมไหมครับ
ตอนไปทำโจทย์รวมมันก็จะค่อยๆกลับมาค่ะ
อ๋อมันจะค่อยๆกลับมาเองจริงๆเคล็ดลับที่น้องเข็มอยากจะฝากทางบ้านก็คือพอจบบทปุ๊บอย่าทิ้งไว้ให้ทำโจทย์เลยเพราะตอนนั้นมันยังเฟรชๆอยู่แล้วพอเราทำเป็นปุ๊บ ต่อให้เราลืมก็ไม่เป็นไรเพราะพอเราทำโจทย์รวมอีกทีหนึ่งปุ๊บสิ่งเหล่านี้จะกลับมาหาเราเองใช่ไหมครับทีนี้น้องเข็มพี่ถามนิดนึงแล้วน้องเข็มได้ลงคอร์ส Up Skill ด้วยไหมครับ
ลงค่ะ
แล้วคอร์ส Up Skill เป็นไงบ้างครับคิดว่ามันช่วยให้ Up Skill เราไหมเอ่ย
ช่วยมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นโจทย์สสวทที่มาดัดแปลงมีแนวโน้มที่จะออกในข้อสอบได้เลยค่ะ
ตอนที่น้องเข็มทำ Up Skill เนี่ยคือน้องเข็มเรียน V Series จบแล้วแล้วก็ทำโจทย์ใน V Series เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราค่อยมาเริ่ม Up Skill จริงๆตรงนี้พี่ว่าเป็นข้อแนะนำที่ดีเลยอะทีนี้น้องเข็มคะตอนที่น้องเข็มเตรียมตัวทำโจทย์หรือเรียน Up Skill ก็ดีเนี่ยน้องเข็มมีช่วงเวลาที่เฮ้ยรู้สึกท้อแท้ไหมบ้างครับ
ก็มีบ้างค่ะเราก็หยุดไปแบบทำอย่างอื่นแบบดูยูทูบอะไรอย่างงี้หรือว่าไปคุยกับเพื่อนค่ะเพราะว่าเพื่อนก็คงรู้สึกเหมือนกันน่ะค่ะ
แล้วตอนคุยกับเพื่อนเพื่อนช่วยได้เยอะไหมครับ
ก็ให้กำลังใจกันค่ะเพราะว่าก็เป็นเหมือนกันค่ะ
นั้นจริงๆเคล็ดลับในการที่เราจัดการกับความท้อเนี่ยก็คือหาเพื่อนร่วมทางใช่ไหมครับเราจะได้แบบ support ซึ่งกันและกันที่น้องเข็มครับก่อนที่เราจะจบบทสนทนาในวันนี้เนอะน้องเข็มมีอะไรอยากจะฝากให้น้องๆรุ่นถัดไปไหมครับว่าเฮ้ยทำยังไงหรือน้องต้องทำยังไงเพื่อให้ได้ฟิสิกส์เต็มร้อยเหมือนเราครับผม
ก็อยากฝากถึงเด็ก66นะคะถึงแม้ว่าตอน แรกเราจะไม่ค่อยเก่งหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจฟิสิกส์ แต่ถ้าเรามีความพยายาม มีความพยายามในการทำความเข้าใจนะคะก็ขอให้มีความสมดุลในการใช้ชีวิตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าข้อสอบจะเปลี่ยนไปยังไงก็ มันมีทางออกเสมอค่ะ ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตค่ะ
ชัดเจนครบถ้วนนะครับ ก็เท่าที่พี่คุยกับน้องเข็มมาในวันนี้เนอะพี่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้น้องเข็มเนี่ยนะได้ฟิสิกส์เต็มร้อยเนี่ยนะ อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ที่กำลังใจ พี่รู้สึกว่าน้องเข็มเนี่ยเป็นคนที่มีกำลังใจในตัวสูงมากเลยถึงแม้ว่าเฮ้ยเราจะไม่เก่งมาก่อน แต่เรามีกำลังใจในการเดินก็คือเราสามารถมาเริ่มต้นใหม่ได้ แล้วก็นอกจากกำลังใจเนี่ยพี่มองเห็นความพยายามในตัวน้องเข็ม และปัจจัยสุดท้ายที่พี่มองเห็นเลยนะครับ ที่ทำให้น้องเข็มได้คะแนนเต็มเนี่ยก็คือน้องเข็มมีเพื่อนที่ดีนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ทีที่เราอาจจะให้กำลังใจหายไป แต่เรามีคนที่แบบเดินทางไปด้วยกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เดินด้วยกันเดินได้ไกลใช่ไหมครับ ก็สำหรับวันนี้พี่ก็ขอบคุณน้องเข็มมากเลยนะครับ ที่มาแชร์เทคนิคประสบการณ์ แล้วก็วิธีการเตรียมการให้น้องๆทุกคนนะครับ ขอบคุณน้องเข็มมากเลยนะครับ และสำหรับน้องๆที่นั่งอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าอยากจะชมเคล็ดลับข่าวสารดีๆของทาง OnDemand นะครับ อย่าลืมติดตามได้ในช่องของ OnDemand ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูก โชคดี and สวัสดีค่ะ